ค่ะ คลื่นตีแรงแรง เพราะเรือ ลำสีส้มด้านหน้า มันดันคลื่นมา ฝนก็กำลังสิตกอีกเนาะ คือภาพอาจสิหายหายแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเรือโยกเนาะ เรือที่ยายนั่ง เพราะว่ามันมีคลื่นมาตี ลำใหญ่มากเลยค่ะ มองเห็นแต่ไกล น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะค่ะ ช่วงยายมาน้ำลด อันนี้น้ำก็เริ่ม เต็มตลิ่งเนาะ โอ้ เรือโยกภาพยายก็หายไป
ก็ก็ก็ถืออุ้มไว้ใช่ไหม ถืออุ้มไว้นะแล้วก็มาโดนค่า แจก ก็ประตูกองนี้ใช่ไหมก็โดนไปเนี่ย รวมค่ากุญแจด้วย โดนจริง
ยายอาจจะถ่าย คลิปบ่ได้เบิดเนาะค่ะ เพราะว่าเรือยายก็กำลังสิข้ามฝั่ง
หน้า
โอ้ย ลำใหญ่มากเลยจ้ะ <laughs> เรือโยกมือยายก็ โยกตามเนาะค่ะ อ่า ขออนุญาตเด้อค่ะ ภาพอาจจะไหวไปไหวมาแหน่เนาะ โอ้ มิน่าล่ะ มิน่าล่ะ อีกลำหนึ่งเนาะค่ะนี่ โอ้ ยายก็นึกว่าเป็นหยัง